เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันที่หนึ่ง วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความสามารถและทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมเข้ารับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตและมหาบัณฑิตจำนวนเจ็ดคนและมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกจากคณะรัฐศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม คน โอกาสนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความว่ามหาวิทยาลัยรามคำแหงนี้เป็นมหาวิทยาลัยในแบบที่ให้โอกาสแก่ผู้ปรารถนาวิชาความรู้ให้เข้ามาศึกษาค้นคว้าวิทยาการต่างๆได้อย่างกว้างขวางและอย่างอิสระจึงอำนวยประโยชน์ได้มากในด้านการสนับสนุนส่งเสริมบุคคลทั่วไปให้ได้เพิ่มพูนและฟื้นฟูความสามารถของตนทางด้านวิชาการบัณฑิตทั้งหลายไม่ว่าจะมีงานทำอยู่แล้วหรือกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงานก็ตามควรจะได้นำความรู้ความสามารถที่สร้างเสริมมาด้วยดีดังกล่าวไปใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงาน โดยคำนึงถึงความพอเหมาะพอดีอยู่เสมอความพอเหมาะพอดีนี้เป็นหลักสำคัญของการประพฤติตนและปฏิบัติงานทุกอย่างการวางตัวให้พอเหมาะพอดีกับภาวะฐานะและหน้าที่ของตนรวมทั้งการทำงานโดยนำความรู้และวิทยาการมาปรับใช้อย่างเหมาะสมสอดคล้องกับความต้องการความจำเป็นและสถานการณ์แวดล้อมเป็นปัจจัยสำคัญของการสร้างสรรค์ความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานจึงขอให้บัณฑิตพิจารณาหาความพอเหมาะพอดีของตนให้ทราบชัดแล้วประพฤติปฏิบัติการทุกอย่างโดยไม่ให้ขาดและไม่ให้เกิน
การงานที่เป็นหลักสำคัญของการประพฤติงานโดยนำความรู้และวิทยาการมา
เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีบ้านราชวิถีถนนพระรามหกเขตราชเทวีทรงเปิดโครงการ City Plus Kitchen by ซี พี หรือครัว ซี พี ฝึกอาชีพคนพิการภายใต้การดำเนินงานของศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมคนพิการแห่งเอเชียและแปซิฟิกในพระราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด เริ่มดำเนินโครงการเมื่อเดือนมีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ก่อสร้างเสร็จเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมภาคปฏิบัติให้คนพิการสามารถทำงานบริการในร้านอาหารทุกขั้นตอนในสถานการณ์จริง ขายจริง ฝึกให้มีความพร้อมทางด้านวิชาชีพและความประพฤติ เพื่อให้คนพิการมีความคุ้นเคยกับชุมชน มีความมั่นใจในการอยู่ร่วมกัน เป็นส่วนหนึ่งของสังคมโดยปราศจากอุปสรรค ก่อนที่คนพิการที่ผ่านการฝึกอบรมจะไปทำงานกับภาคเอกชนในธุรกิจร้านอาหารหรือโรงแรม เพื่อให้มีรายได้สามารถดำรงชีพเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ ถือเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงส่งเสริมการสร้างอาชีพให้คนพิการ อีกทั้งยังสอดคล้องกับอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการและเป้าหมายวาระการพัฒนาที่ยั่งยืน สองพันสามสิบ ขององค์การสหประชาชาติ โอกาสนี้ทรงทำส้มตำและทรงทำช็อกโกแลตเคลือบที่ใส่น้ำมันเมล็ดคาเมเลีย นอกจากจะเพิ่มความหอมแล้วยังมีประโยชน์อีกด้วย โครงการนี้ได้ออกแบบและก่อสร้างขยายพื้นที่ทำครัวและร้านอาหารในอาคารฝึกอบรมของศูนย์ พร้อมจัดซื้ออุปกรณ์ทำครัวและวัสดุเครื่องใช้ในร้านอาหาร ปรับปรุงตกแต่งสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนพิการและผู้สูงวัยสามารถเคลื่อนไหวในพื้นที่ได้โดยปราศจากอุปสรรคปัจจุบันมีคนพิการด้านการเคลื่อนไหว ด้านออทิสติก และพิการด้านสติปัญญาทำงานอยู่ และในเดือนพฤษภาคมนี้ มูลนิธิจะเริ่มใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมผู้พิการให้ได้ปฏิบัติงานจริง ในโครงการฝึกทักษะอาชีพคนพิการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาอุดหนุนและใช้บริการได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยมีที่จอดรถให้บริการ เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันแรกโดยสภามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติได้มีมติถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีด้วยทรงเป็นเจ้าฟ้านักปราชญ์วิทยาศาสตร์สุขภาพ ทรงมีพระปณิธานอันแน่วแน่ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพอนามัย ทรงใช้พระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ งานวิจัย และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพของมวลมนุษย์จนเป็นที่ประจักษ์ ก่อให้เกิดผลประโยชน์อย่างยั่งยืนจากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรอบรู้ความสามารถและอุทิศตนบำเพ็ญประโยชน์ สร้างผลงานอันมีคุณูปการแก่วงการกีฬาจำนวน หก คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีจากคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ คณะศิลปศาสตร์และคณะศึกษาศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทมีความสำคัญตอนหนึ่งว่า เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่ามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติได้พัฒนากิจการทุกๆด้านให้เจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่อง ปริญญาบัตรที่บัณฑิตได้รับในวันนี้มิได้เป็นเพียงเครื่องแสดงความรู้และทักษะของแต่ละคนเท่านั้นหากยังบ่งชี้ด้วยว่าบัณฑิตมีความพร้อมที่จะออกไปประกอบอาชีพการงานตามความถนัดและความสามารถของแต่ละคน บัณฑิตจึงควรคำนึงถึงคุณค่าและความสำคัญดังที่กล่าว แล้วตั้งใจประกอบอาชีพการงานโดยเต็มกำลังความรู้ความสามารถด้วยความอุตสาหะภาคเพียร พร้อมทั้งหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และสร้างสมประสบการณ์ให้เพิ่มพูนขึ้นอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาตนพัฒนางานให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น ต่อยอดจากพื้นฐานที่ได้รับจากการศึกษาในมหาวิทยาลัย ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนจะประสบความสำเร็จในงาน สามารถรับภาระหน้าที่อันสำคัญในการเป็นผู้นำด้านการพัฒนาสุขอนามัย และคุณภาพชีวิตของคนในชาติ อันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมืองสืบไป